รถอืดกินน้ำมันอาจเป็นเพราะสิ่งนี้พร้อมแนะนำวิธีการตรวจเช็คขับรถต้องรู้ มีพี่ FC ท่านหนึ่งนะครับ ทักมาคุยกับครูตั๋งนะครับ บอกว่ารถแกเนี่ยมีอาการเริ่มอืดๆนะครับ กินน้ำมันเครื่องเช็คดูแล้วก็ยังปกตินะครับ แต่เปลี่ยนถ่ายมานานแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับครูตั๋งก็เลยบอกแกว่า พี่ลองดูกรองอากาศก่อนนะครับ ลองเช็คกรองอากาศดูก่อนเลยเบื้องต้นนะครับ ปรากฏว่านะครับดู เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับแล้วมันจะวิ่งออกได้อย่างไรนะครับ วันนี้ครูตั๋งก็เลยมาแนะนำพวกเราเกี่ยวกับเรื่องกรองอากาศกัน กรองอากาศนะครับ คือตัวที่ช่วยกรองอากาศก่อนที่จะเข้าไปเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์นะครับ ดังนั้นหากกรองอากาศเกิดการตันนะครับทำให้อากาศเนี่ยเข้าในเครื่องยนต์ได้ไม่เต็มที่รถก็จะอืดนะครับ และก็จะกินน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการตรวจเช็คเปลี่ยนกรองอากาศบ้างนะครับ โดยปกติรถยนต์เราเข้าศูนย์บริการ service อยู่ที่ 10,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ครูตั๋งแนะนำนะให้เราตรวจเช็คเองบ้างทุกๆ 5,000 กิโลเมตรนะครับ เพราะหากมันตันเวลาเราวิ่งผ่านทางฝุ่นเยอะๆ มันก็อาจจะเกิดการตันได้ง่ายนะครับ เราสามารถถอดมาจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่ตันขนาดนี้นะ เราสามารถถอดมาเป่าได้นะครับตำแหน่งของกรองอากาศจะอยู่ในห้องเครื่องนะครับ ให้เราหาเป็นกล่องดำๆแบบนี้นะครับ รถเก๋งก็จะมีเป็นกล่องดำๆแบบนี้นะหากใครที่เช็คเองไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้เข้าอู่นะครับ หรือว่าศูนย์บริการเพื่อให้ช่างเนี่ยตรวจเช็คกรองอากาศเบื้องต้นให้ก่อนได้นะครับ หากยังไม่ดำมากก็สามารถเป่าได้นะสำหรับคนที่อยากเช็คเองนะครับ สามารถดูคู่มือนะครับ หรือไม่แน่ใจเนี่ยให้ดูจากใน YouTube ได้นะครับ ว่าเราควรแกะควรเปิดอย่างไรนะครับ ตัวนี้สำหรับเป็นของ Revo นะครับ มันจะมีสลักล็อกตัวนี้ นะครับ จะปลดล็อกได้ง่าย ๆ นะครับ มีอยู่ 4 จุด ล็อกมา เปิดมาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอตัวกรองอากาศเห็นไหมครับ เราก็ให้เราจับออกมาดู นะครับ เห็นไหม อันนี้นะครับเพิ่งเป่าไปนะครับ เราสามารถเป่าทำความสะอาดได้นะ ถ้าเป็นกรองอากาศแบบนี้สำหรับกรองอากาศแบบกระดาษแบบนี้นะครับ ไม่สามารถล้างด้วยน้ำได้นะครับ สามารถเป่าฝุ่นแล้วก็ตากแดดนะครับ จากนั้นเอามาใส่ได้ปกติ แต่ถ้าหากเราตรวจเช็คแล้ว มันดำมันตันแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะ ปกติกรองอากาศเนี่ยเราควรเปลี่ยนนะครับที่ระยะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กิโลเมตร หรือว่าตรวจเช็คแล้วมันมีความดำผิดปกติเกินไปก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ต้องซื้อให้ตรงรุ่นนะครับสำหรับกรองอากาศนะ จากนั้นเวลาเราใส่นะครับ ให้เราปิด ลงให้ลงล็อกของมันนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิททุกครั้ง นะครับ ตรวจเช็คบ่อยๆนะครับรถบางคนเนี่ยตรวจเช็คเองนะครับ ตรวจเช็คบ่อยๆนะครับกรองอากาศจะดีต่อการ เผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ ถ้า อากาศเข้าดี นะครับ ก็จะทำให้ ระบบการเผาไหม้เนี่ยสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพสำหรับรถใครที่มีอาการเริ่มอืดนะครับ เริ่มรู้สึกว่ากินน้ำมันนะ เบื้องต้นลองเช็คกรองอากาศดูก่อนนะครับกรองอากาศเช็คบ่อยๆได้ยิ่งดีนะครับ เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีผลต่อการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงและอัตราเร่งของเครื่องยนต์นะครับ อากาศกับน้ำมันนะครับ มีความสำคัญไม่ต่างกันเลยนะ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ